องไว้ตรงนี้ ให้ใครให้ลูกหลานชาวนามาเลือกเอาไป แล้วก็จะเอาสตังค์ให้เขาไปครอบครัวละ ห้าพัน บาท เพื่อเขาจะได้เอาไปใช้อย่างน้อยก็แก้ขัดไปครั้งหนึ่ง เพราะไม่รู้จะอะไรจำนำแล้วเหลือแต่กระดูกแล้ว บางคนไม่มีจริงๆนะลูกเขามาร้องไห้ร้องห่มเหมือนกับป้าคนนั้นน่ะทั้งบ้านไม่มีตังค์เหลือเลยเพราะข้าวจำนำก็ยังไม่ได้ตังค์แม่ก็นอนป่วยพี่ชายก็หลังหักแล้วมานอนร้องมานั่งร้องไห้รอหลวงปู่อยู่ปากทาง อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นกระบวนการแบบนี้เราต้องหาทางช่วย นะช่วยได้ไหม ได้คนละนิดคนละหน่อยแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นชาวนานะลูกลูกหลานทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากมาเดี๋ยวหลวงปู่ตั้งกองทุนได้จากกองข้าวเนี่ยกองทุนกองข้าวเนี่ยข้าวเปลือกข้าวสารพวกเราเนี่ยแหละมันรวยอยู่แล้วนี่ เออกำไรตั้งเป็นแสนแสนเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยนะทำแล้วก็เอาเงินมาตั้งเป็นกองกลางแล้วแจกทานไหนๆวันตรุษสงกรานต์เราก็ต้องทำบุญอุทิศอยู่แล้วใช่ไหม เออแล้วก็จะมีสวดพระมาลัยตอนค่ำคืนเพื่อจะอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษรวมทั้งผู้คนที่ตายไปด้วย นะในค่ำคืนวันที่สิบสองทำบุญอุทิศเพราะปกติวันตรุษสงกรานต์เนี่ยเป็นวันครอบครัวเขาจะมีการทำบุญเรียกว่าเปรตพี อุทิศผลบุญบางสกุล ให้กับปู่ย่าผู้วายชนก็เอารูปเอาอะไรมาเอากระดูกของพ่อแม่มาได้เราเริ่มวันที่สิบสอง นะใครจะมาเอากระดูกเอาชื่อเอา รูปภาพของปู่ย่าตายายมาทำบุญที่นี่เดี๋ยวจะบังสกุลส่งผลบุญให้ตอนนี้พี่น้องเรามาจากเวทีแจ้งเวทีลุมพินีแล้วเอาเชิญขึ้นคุยหน่อยไปประชุมอะไรมาบ้างใครจะเล่าแจ้งแถลงไขให้ฟังเชิญ อ้าวเชิญเชิญเชิญ
กราบนมัสการหลวงปู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนแจ้งวัฒนะครับ วันนี้ก็รับหน้าที่ เป็นตัวแทนของกปปสภาคเจ็ดบวกสอง พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆพวกเราทั้งเก้าจังหวัด แต่ละจังหวัดก็จะนำคณะกรรมการซึ่งมีอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า คน ไปพบกันที่ เวทีสวนลุมพินี ได้มีโอกาสรับฟัง เรื่องราวว่า เราจะต่อสู้ กันไปอย่างไร โดยที่มีแกนนำ เช่นลุงกำนันเอง แล้วก็แกนนำต่างๆขึ้นมาพูดเล่าเรื่อง อะไรต่างๆในขณะเดียวกันสิ่งที่หวังและต้องการนั่นก็คือ เมื่อสัญญาณ จากเวทีใหญ่ นั่นคือการรวมพลให้เต็มพิกัดในแต่ละจังหวัดครับ เท่าที่รับฟังและประเมิน ตลอดจนได้สลับตับฟัง เมื่อหลวงปู่ได้เข้าพูดคุยกับแกนนำทาง <coughs> สวนลุม ซึ่งรู้สึกว่าวันนี้เป็นคณะใหญ่พอสมควร ส่วนพวกเรากปปสก็ทำหน้าที่รับฟังผู้หลักผู้ใหญ่ก็พูดคุยกัน ความจริงมันก็เป็นความน่ารักนะครับ เมื่อพระ กับ เลขาหรือลุงกำนันเขามีการหยอกล้อกันเล็กน้อย มันเป็นความน่ารักที่นานๆหาได้ครั้งหนึ่ง ครับ เท่าที่จับใจความได้ผมเชื่อได้ว่าหลวงปู่เองก็คงจะขยายความอะไรไปบ้างแล้วบางอย่าง การต่อสู้ครั้งต่อไป จำเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเวทีใหญ่ส่งสัญญาณ แต่คงจะไม่บอกตรงๆนะครับเมื่อถึงวันนั้นหลวงปู่จะเป็นผู้ตีความและบอกข่าว ว่า เราจะต้องระดมมวลชนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับพ่อแม่พี่น้อง สงครามมันใกล้จะยุติ สงครามมันจะต้องมีคำว่าสิ้นสุด ทั้งหมด มันอยู่ที่จำนวนผู้คน พวกเราทั้งหมดต้องช่วยกันชักจูงลูกจูงหลานบอกเพื่อนบ้านทุกคนที่มีหัวใจแบบเดียวกับพวกเราต้องออกมาเที่ยวนี้ให้มากๆครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนเมื่อสักครู่ทางเวทีใหญ่ก็ได้ให้เกียรติถือว่าให้เกียรติกับหลวงปู่หรือว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ คือคณะกรรมการที่เราไปกปปสเจ็ดบวกสอง เก้าจังหวัด ความจริงเขาแบ่งเวลา พูดวันนี้จะมีเวลาพูดน้อยมาก เพราะ มาทั้งประเทศไทย แบ่งจังหวัดเป็นภาคเหนือมีกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกภาคกลางภาคอีสาน ของเราเนี่ยไปอยู่ในภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพก็ไปด้วย คิดดูนะครับภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพแล้วเขามองเราเนี่ยเหมือนกับเพียงว่า กปสภาคเจ็ดบวกสองครั้งแรกสุดเขาให้เราเหมือนกับ ทั้งเก้าจังหวัดคือตัวแทนหนึ่งคนพูดได้แค่สิบนาที ถ้าแค่สิบนาทีพวกเราทุกคนยืนบนยืนบนเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยิ้มก็จบแล้วหมดเวลา อธิบายความกันไม่ได้ ภาระ ของพวกเรา เมื่อได้แจ้งให้ทางเวทีสวนลุมทราบ เขาให้เกียรติครับว่าเวทีกปปสภาคเจ็ดบวกสองซึ่งนำโดยหลวงปู่ ถือว่าเป็นเวทีคู่ขนาน เขาจัดเวลาให้กับพวกเราพูดได้อย่างเหมาะสมพอสมควรร่วม ยี่สิบห้า นาทีซึ่งให้มากที่สุดในหมู่คณะต่างๆทั้งหมด ภาระหน้าที่ที่รับไปก่อนที่จะขึ้นเวทีพูดได้มีการพูดคุย และรับ นโยบายจากหลวงปู่ ที่สำคัญเรื่อง เรื่องหลัก พยายามอธิบายความ ให้ได้เห็นความสำคัญของเวทีแจ้งวัฒนะ ให้อธิบายความเรื่อง สภาทั้งสามที่หลวงปู่และพวกเราทั้งหมดพยายามรวบรวมเขียนแผนแม่บท เขียนทำแม่พิมพ์ เขียนทำพิมพ์เขียว จนแล้วเสร็จทั้งสามคณะ เรียกว่าสามสภา ตรงนี้เราจะต้องไปสื่อให้เขาได้เห็น เพียงแค่หลวงปู่ไปเมื่อตอนฉันเพล ใกล้ๆจะฉันเพล แล้วหลวงปู่ได้ขึ้นไปพูดบนเวทีน้อยว่างั้นดีกว่า เชื่อไหมครับทุกคนถามหาเอกสาร ขนาดวันนี้เรานำไปเดียวตั้งหลายหมื่นไม่พอครับ ผมก็เลยรับปากทางเวทีใหญ่เพราะว่า เราจะส่งไปให้เขาทิ้งเอาไว้ที่ข้างเวทีซึ่งตกลงกับทางหน่วยพยาบาลเขาไว้เรียบร้อยแล้วเขาจะช่วยเราในการส่งและก็รับ ลายเซ็นทั้งหมด แล้วเมื่อถึงเวลาเราจะไปรับมาต้องขอบคุณเวทีที่สวนลุมด้วยครับ พอกลางวันหลวงปู่ได้อธิบายความพอถึงภาคค่ำ ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องขยาย เราก็ได้มีการพูด ทั้งหมดจนกระทั่งสิ้นสุดแล้วก็จบอีกอย่างหนึ่ง ผมก็ได้มีโอกาส ไปพูด บอกลุงกำนันเขาว่า เวทีแจ้งวัฒนะเดี๋ยวนี้ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวนี้ เรามีรถไถนาเรามีรถแทรกเตอร์หลวงปู่ดัดแปลงเป็นรถถังเรียบร้อยหมดแล้วครับ เชื่อว่าอีกไม่กี่วันลุงกำนันต้องแวะมาชมแน่นอน ครับผมไม่ทราบว่าคลิปเขาได้ขึ้นมาแล้วหรือยัง แต่ถ้าเกิดคลิปมีแล้วก็คงอาจจะมีโอกาสได้ชมกันนะครับส่วนเวลานี้คลิปยังไม่มาผมก็คงนำเล่าให้พวกเราฟังสั้นๆ เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ
คุณก็พูดเกินไป รถผงรถถังอะไร เออ ไม่ใช่รถถังลูกเออ เขาเรียกว่ารถกันกระสุน เออรถถังมันต้องมีปืนมีอาวุธใส่นี่นี่มันรถกันกระสุน กะว่าถ้ามันมาลุยกับเราเราก็ไปอยู่ในรถกันกระสุนแล้วก็ให้คนขับไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ แหมเป็นรถถงรถถังเขาฟังแล้วเดี๋ยวก็ข้างๆนี่เอ้ามึงเอารถถังกูไปตั้งมาไหลพวกงงอีก เออ ที่จริงเนี่ยนะกปปสภาคเจ็ดบวกสองเนี่ยต้องบอกเลยว่า เออ เป็นผู้ที่ได้รับเกียรติจากแกนนำทุกกลุ่มอย่างสูงมาก เพราะว่า เมื่อกลางวันนี้หลวงปู่คุยกันก็ถือว่าเป็นแกนนำชั้นผู้ใหญ่ทุกคน ไม่มีกปปสจังหวัดไหนที่มีสิทธิ์เข้าไปนั่งอยู่ใน ในที่ประชุมกปปสชั้นผู้ใหญ่ได้เลย ก็มีแต่ภาคเจ็ดบวกสองเนี่ยไปนั่งกันหน้าสลอนแถมเลี้ยงกาแฟอีกต่างหากเนี่ยสั่งกาแฟให้กิน เนี่ยก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะเป็นเวทีที่ ที่อยู่ร่วมก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเวทีลูกเมียน้อยแต่เป็นเวทีที่คู่ขนานที่ทำงานร่วมกัน อย่างชนิดที่เรามีผลงานตลอดเวลาอีกทั้งความสำคัญของพวกเรา ลูกหลานทุกคนที่เป็นแกนนำเนี่ยเขาจะ ยอมรับ เนี่ย ขนาดกำนันยังแซวหลวงปู่ว่า ต่อไปนี้ถ้าขายข้าวส่งนอกได้เมื่อไหร่ก็ต้องไม่อย่าลืมแบ่งให้เขาบ้าง กำนันกลับไปบ้านโดนเมียด่า คุณไม่ได้ไปเอา เอาเงินก็ไม่ได้ไปถวายท่านไม่ได้เอาไปให้ท่านแล้วยังไปไถท่านอีกเหรอ เออ ลุงกำนันมาเล่าให้ฟังว่าโดนเมียว่า ก็ลูกหลานของเขาครอบครัวของเขาทุกคนดูเวทีเราทุกเวลา เนี่ยแล้วเราก็ทำให้เขาขำเสียวฮาอยู่ด้วยตลอดเวลาเหมือนกัน นะเป็นที่ชื่นชอบในผลงานของพวกเราด้วย ก็รอสัญญาณแล้วกันลูกว่าแต่สัญญาณนั้นมันจะต้องสุกงอมหอมพอสมควร เนี่ยเรามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งนี้ต้องเป็นครั้งที่เราต้อง ต้องมีเรื่องกลับไปเล่าได้อย่างภาคภูมิยินดี ต้องเป็นครั้งที่เรา มีความสุขมากว่าเราได้ออกมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งแห่งชัยชนะของแผ่นดินเป็นครั้งที่เราได้ทำหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้เกิดขึ้นก็คือปฏิวัติประชาชนจนเป็นผลสำเร็จ นะให้เข้าใจคำนี้กันแล้วกัน นะ ที่จริงสัญญาณนะหลวงปู่รู้อยู่แล้วล่ะ งั้นเราจะปฏิวัติประชาชนจนเป็นผลสำเร็จนั่นมันต้องแค่นี้ไม่พอหรอกหัวแถวมันอยู่หน้าเวทีหางแถวนู่นต้องไปอยู่นู่นกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมนั่นหรอก แต่สำนักงานปลัดกระทรวงต้องระดับนั้นสำหรับเวทีเราและทุกเวทีก็ต้องมากเท่ามาก จึงจะสามารถประกาศรัฐาธิปัตย์ได้ นะให้เข้าใจตามนี้เพราะงั้นถึงเวลาก็เตรียมชวนกันไว้กันแล้วกัน นะเตรียมชวนกันไว้เตรียมระดมกันไว้ถ้าถึงเวลาอย่าลืมหลวงปู่ส่งสัญญาณก็มาพร้อมกัน นะ ก็ลูกหลานทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนๆก็รอฟังสัญญาณแล้วกันในกปปสที่อยู่ยุโรปอยู่ที่ ตะวันออกกลาง ถึงเวลาแล้วก็เตรียมฟังสัญญาณแล้วก็มาสมทบกันเหมาเครื่องบินมาลงตรงนี้เลยก็ได้ลูกเนี่ยไม่ยากอะไรนะ วันนี้ลูกหลานพันธมิตรที่มาจากสหรัฐอเมริกาก็มาเยี่ยมแล้วก็บอกว่าถ้าจะเรียกระดมเมื่อไหร่ก็บอกล่วงหน้าสักสามวันนะครับผมจะได้ระดมแล้วเหมาเครื่องบินมาเลย ก็ เราก็ เตรียมพร้อมไว้นะเตรียมพร้อมไว้ว่าจะดำเนินการตอนนี้ก็เพียงแค่รอ รออยู่สองช่วงสองจังหวะ สองช่วงสองจังหวะอะไรบ้างก็หนึ่งก็คือองค์กรอิสระสองก็คือศาล ถ้าสองช่วงสองจังหวะเขาทำงานตามกฎหมายบ้านเมืองแล้วฝ่ายรัฐบาลยังไม่ ไม่ยอมรับอำนาจก็แสดงว่า อำนาจที่จะปกครองบ้านเมืองนี้ที่เหลือน้อยเต็มทีจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดมา สามสิบ ลดลงมา ยี่สิบ แล้วทีนี้มันก็ไม่เหลืออะไรเลยถ้าอย่างนั้นก็รัฐบาลเถื่อนแล้วแต่ตัวใครตัวมันต่างคนต่างไปเถอะ ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่ายิ่งลักษณ์ก็เตรียมเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้บ้างแล้วก็มี นะ มันไม่ยอมติดคุกอยู่แล้ว นะ เราก็ต้องพูดให้รู้ว่า ก็จะเอาเป็นว่าจะไปอย่างมีเกียรติหรือว่าจะไปแบบไม่เหลืออะไรเลยเพราะโดนยึดหมดเลย นะ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดกันเอาไว้คิดกันเอาไว้แต่รอตอนนี้รอเวลาร้องเพลงรอไม่ต้องทุกข์ใจหรอกที่นี่ลบแบบขำๆไม่ได้เครียดอะไรลบลบแบบขำๆอย่าไปทำให้มันเครียดอย่าไปเห็นเห็นพม่าใส่เสื้อแดงแล้วเครียดเอ๊ะมันจะมีสงครามกลางเมืองไหมถ้ามันจะมีมันคงไม่เอาพม่ามาหรอก ถ้ามันมีปัญญาทำมันนะทำสงครามกลางเมืองยกเว้นสงครามจรยุทธ์เนี่ย อาจเป็นไปได้สงครามจรยุทธ์ก็คือสงครามกองโจรเนี่ยอาจเป็นไปได้แต่ไอ้สงครามกลางเมืองที่ใช้มวลชนมาปะทะมวลชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์หรอกถ้ามันมีสิทธิ์มันคงไม่ไปเกณฑ์พม่ามาจากโรงงานเกณฑ์มอญเกณฑ์เขมรมาเยอะแยะขนาดนั้นหรอก เนี่ย เพราะว่าพวกนี้ก็คิดว่านี่คืองานสุดท้ายที่ตัวเองจะกอบโกยจากนายใหญ่ได้นะก็ต้องทำให้เป็นที่ประจักษ์ผลงานหน่อย แล้วก็พวกนี้ก็ไม่ได้ถนัดสงครามจรยุทธ์เท่าไหร่ ก็ต้องเป็นฝีมือทหารเก่าทหารแก่สองคนซึ่งหลวงปู่ก็รู้จักดีทั้งสองนายนั่นแหละ นะก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้ฝีมือ นะไม่ใช่ไม่รู้ฝีมือก็ไม่เป็นไร ทหารแก่มันจะมาสู้ทหารเก่าอย่างเราได้อย่างไรให้มันรู้ไป ไม่ยากไม่ยากเลย อ้าว มีใครจะถามปัญหาอะไรไม่มีใช่ไหม อ่าไม่มีก็รับตังค์ดิ รับตังค์แล้วเดี๋ยวก็ลงไปลูกหลานอย่าลืมเอาใบอะไรไปช่วยกันแจกกัน เอ่อลงชื่อด้วยนะลูกพรุ่งนี้มาฝึกวิชาปราโนสถใหม่เอ๊ะพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆเราจะไปขอใช้อยากฝึกไหม อยากฝึกก็บ่ายโมงบ่ายบ่ายโมงตรงเจอกันที่อาคารบี